วันนี้นะคะจะมา test ความเสถียรและความกันน้ำของแป้งพับนะคะ ที่เป็นสูตร ที่ว่าจะผลิตให้กับเคาน์เตอร์แบรนด์นะคะ ลองดูนะคะ นะคะ นี่นะคะ โอเค นะคะเอ๊ะจะเอาขึ้นมานะ เห็นไหมคะ แป้งมันจะไม่มีการลอกอะไรเลย ไม่มีการหลุดการอะไรเลยแล้วกันน้ำเพราะว่าน้ำมันกลิ้งอยู่บนแป้งพับนะคะ แล้วเดี๋ยวเอ๊จะ เอาแป้งทำให้ดูนะ วางหน้าแป้งนะคะ จะเป็นอย่างนี้ นะคะ เห็นไหมคะ มันก็ยังอยู่คงสภาพเดิม ไม่มีการหลุดลุ่ยหรือเป็นขุยออกนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ตัวนี้จะกันน้ำได้ดีเยี่ยม แล้วดูมือเอสองข้างนี้นะคะ เดี๋ยวจะดูความแตกต่างนะ เอจะทาแค่ ครึ่งเดียว นะคะ แป้งมีเยอะเกินไป ในแปรงมีแป้งเยอะเกินนะคะ นี่นะคะ โอเค เห็นไหมคะ ความแตกต่าง ข้างที่ว่าเอทาเนี่ย มันจะทั้งฉ่ำแล้วก็เงา นะคะ แล้วก็ควบคุมความมันระหว่างวัน แล้วก็สีผิวไม่ drop แล้วก็ มันจะเป็นตัวควบคุมพวกสิวด้วย เพราะว่าตัวนี้มันไม่มีซิลิโคนที่ว่าจะทำให้อุดตันนะคะ แล้วก็มันจะเงามากด้วยนี่ระหว่างวันยิ่งระหว่างวันนะคะ ยิ่งเงาเข้าไปใหญ่เลย แล้วก็ทำให้แป้งเนี่ย ช่วยคุมเครื่องสำอางได้ดี ไม่หลุดลอกออกนะคะ โอเคค่ะ วันนี้แค่นี้นะคะ